เออว่ามันจะได้ มันเป็นเวลาขึ้นพร้อมกัน วันนี้นะครับผมมาเจอกันกับพี่หนิงธนกร ในตำนานพี่เนเนี่ยซูมือเนี่ยสบายดีมีแห้งเกา ไม่เจอกันกี่ปีแล้วจับเพิ่งดูขาแข้งเป็นไงดีขึ้นไป
คือเก่าเหรอเล็กก็ยังสวดอยู่
โอ้อันนี้เล็กบ่นี่
เล็กครับเล็ก
อืม
เขาบ้านพี่นิ้งอยู่ไกลจัง
เจ็ดแปดโลนึงผมว่าจะมาหาเต่าแล้วผมนอนอยู่
เมื่อกี้เขาสาวรอเจ้าแล้วเมื่อกี้เพียงน่ะ
โอ้เปิดมากผมพร้อม
อะไรครับ
เมื่อกี้เขาสาวเพียงรอเจ้าแล้ว
เขาเรียนทาแล้ว
ลองลอง
เขาเศร้าไปแล้ว
เพลงเจ้านั่นละ
เพียงหากี่เจ้าคนต้องร้อง
หอบใจโซโล่หันไอ
สิมาร้องมันมวยมาอย่างจะบอกอ่าว่ากันเอาเอามืออาชีพแล้ว พี่หนิงธนกร พิธีกร
อดีตอดีตอดีต
เออเป็นพิธีกรเป็นศิลปินและพิธีกรด้วยเนาะสมัยก่อนเออ
นี่ทำบุญต้องมาฝึกกับเราในการนี่ เวลาการบอก
พิธีกรเนาะ
ใช่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ววันนี้ใครอยากให้กำลังใจพี่หนิงออนไลน์ได้นะครับ เอฟ ซี ที่จดจำได้ก็
ต้อมอยู่ไหมเอ่ย
พากัน ตื่นเต้นมาสั่นมาพี่หนิงสิมาขืนไปที่
ผ่าน ไอ้ผ่านบอร์ดเลยครับ
ต้อมต้อม
เออ
ออนไลน์
เมื่อนี้เพื่อนอยากให้กำลังใจพี่หนิงได้พี่น้องอยู่ห่างกันจากโล
เจ็ดโลครับเจ็ดแปด
เจ็ดกิโล
แม่นแล้วผมลงไปกาลาโกผมลงไปกาลาโกอีกพูนกาลาโกนึงพูนอ่ะ
โอ้ไม่ไกล ไม่ได้นั่งวิวแชร์แล้วหรอคะ
หมดคนในนั่งดอก
ไปบอกเขาเปิดเพลง
ไฟขึ้นพอแล้วลองเพลงหลวงพ่อด้วยตะกี้นั่งวิวแชร์พี่หนุ่ม
พอกระทั่นอยู่ได้ล่ะ
แล้วก็อยู่หันนะ
เจ้าอยู่อยู่บ่จะพัน
อยู่เนาะ
อยู่ อยู่เดี๋ยวเนาะ
เฮ้ยเขาจังว่าหอบใจโซโล่เขาจังว่า
จะพันหนีบ่ ตะกี้นั่งวิวแชร์ลองเพลงพี่น้องเอ้ยเจ้ามันพออย่างในตะกี้แต่กระไดเนาะ
บ่ไม่คือไม่
อืม
สามสี่ปีแล้ว
ไม่เวลาร้องเพลงนี้มันนึกภาพมาเลย
ครับครับ
วันที่แบบว่าการทรงจำเนาะพี่น้อง พี่หนิงยังหล่อเหมือนเดิมเลย ตอนนี้คือยังไงแบบยังอยู่เมืองไทยไม่ด้วยแบบไป on tour ต่างประเทศ
ผมก็ รับงานคอนเสิร์ตรับสิ่งอยู่คอนเสิร์ตรับสิ่งอยู่ในเมืองไทย
โอ
แต่ว่า
้
มันมีจะมีเวลาช่วงที่ เพิ่นในเพิ่นให้ไปซอย
ครับ
ร้านนะครับเป็นเป็นร้านเก่าๆที่ผมเคยอยู่
อืม อืม
เพิ่นให้ไปซอยผมกลับไป อยู่ประเทศฮ่องกงครับพี่น้อง
อ๋อฮ่องกงก็ไปฮ่องกงก็ไปร้องเป็น
บอดบอก
บ้าน
ผมไปดองไปดอง
ประจำบ่เลือดไปกลับไปกลับช่วง
ไปกลับไปกลับมันแค่มันแค่ไอ้วีซ่าแค่วีซ่าเดือนสองเดือน
อ๋อ จำได้จำได้ รักๆพี่หนิง สักปีแล้วเขาไม่ได้เห็นกันสาม
สามสี่ปีครับ
สามสิบปีเนาะ
สามสี่ปีครับ
สามสิบปีตั้งแต่นู้นพวกเราพี่น้อง โดนข้างโดนแน่แล้ว ดีใจได้เมื่อรับคนคนทักว่าจะมาอีหลีบอสัน อันนี้งานโปรโมทจองเลย งานงานขึ้นไปเห็นข่าวไปใส่เห็นในเฟซเหรอ
ผมเห็นในในเพจของอำเภอวันนี้ เขาเขาแจ้งว่ามีหมอลำเมื่อไหร่นี้เขาจะแจ้งลงข่าวคูเมืองแจ้งข่าวคูเมืองเขาเขาจะแจ้ง
อ๋อ อ๋อเอาของอำเภอนี้
เมียนครับเขาแจ้งข่าววันนี้เขาบอกว่าโตเกียวอยู่ตรงนี้ อีสานนครศรีอยู่ตรงนี้สินะ
อ๋ออ๋อมันมีมันนี่มีสารคำสินเหรอ
เมียนครับ
เยอะเพื่ออะไร
เราไปหมาดเราไปหมาด
ไก่บ้าง
ไปจากนี้ประมาณยี่สิบกิโลครับ
โอ้กระบอกตางกระบอกไก่แห้งอ่ะเนาะ
บ่ไก่บ่ไก่ครับเมื่อคืนกับปฐมเรียนอยู่แค่ดง
อืม
หมอลำหลายครับส้นนี้
อืม
รับงานไปกับถูก
หมอลำมาไหล
รับงานไปกับถูกยกเลิกผม อันนี้แหละ
ย้อนเหตุการณ์เนาะ วันนี้เดี๋ยว จับแต่งหน้าโดยช่างโตเกียวมิวสิกเออจับเสริมแต่งหน้าทำผมดีๆทางทำผม จับแต่งหน้าทำผมโดยช่างโตเกียวมิวสิกเสริมความหล่อร้อยแล้วก็เสริมอีกพี่น้อง
เอฟ ซีเยอะมากเขามาเมน พี่หนิงเยอะมาก
<laughs>
ขนาดขนาดผมโพสต์ว่าผมจะเออจะไปให้กำลังกำลังใจบอสนะถ้าฝนบ่ตกประมาณนี้ผมกับโพสต์กะมีรูปเก่าๆกับบอสหลายรูปเนาะ
หลาย
ก็เลยโพสต์ขึ้นมา
ชุดแดงอะดิ
เอานะ
ก็เลยเอาชุดเอามือเนี่ยชุดสีอย่างมากสันดอก
ใส่ชุดธรรมดาเนี่ยแหละครับ
ขาหายดีหรือยังขาขานี่ใช่คำว่าใช้คำว่ามันเป็น
ถามว่า
มันหายอย่างเยอะมันจะอยู่ที่ไหน
มันบ่หายครับ
มันก็อยู่มันก็อยู่
มันมัน
ก็ทรงตัว
ในนั้นเราแม่
เอาไว้งานซะผมไก่บัตรพิการแล้ว มันเป็นพิการ ผม บอสแต่เบิ่งผมยางหลดมันยาง มันยางบ่ได้คือเขาเนี่ยมันบ่บ่ร้อยเปอร์เซ็นต์
มันมันเจ็บอยู่ป่ะค่ะหมายถึงว่าตอน
ก็มันเป็นกระดูกอ่ะเนี่ยมันไม่ได้เป็นเหล็กอ่ะ
ไม่ใช่หน้าหนาวหน้าอะไรเงี้ยเวลาเวลามีอะไรก็จะ
เนี่ยดูสิ
หน้าหนาวนี่แหละปัญหาคือหน้าหนาวเอาเบิ่งง่ายๆซะขันมันคือเก่ามันบ่คือดอก
เออ จะปวด
เบิ่งถามจีหน่อยก็กัน ก็เสียไปเลยอ่ะ
ย่ำย่ำหนาวก็เจ็บปวดกว่าปกติป่ะ
แม่นสุดยอดเลยครับถ้าหน้าหนาวนี่สุดยอดเลย
มันจะหน่อยจะเป็นผู้แพ้สุดท้ายแล้ว
มัน ปัญหาต่อต่อปีก็คือหน้าหนาว หน้าหนาวอย่างเดียว
ได้หามขึ้นเวทีร้องเพลงตอนนั้นเขาบอกโอ้ย เอฟ ซี พันเทจำได้หามวิวแช่ยกขึ้นเพื่อกัน
แมน
เวที
เคยรังสิมันยกกับวารณายกตะกี้ยกขึ้น
เมื่อนี้เราก็มาได้ยกไหนวะน่ะอยู่หน้าตู้
บ่ อลังการผมผมกำลังเห็นทางแรกเลยครับ
เงียบจัง
บอก
อลังการนะ
ซ้ำนี้ละกับปีแรก
ผมมักมีแต่มูเวลาผมมายุ่งสิเอ้ย มูทักว่าหนิง ไอ ไปล้างงานได้บ่
อืม
อยากไปหาบอสโอ้ยผมบ่รู้เด้อครับผมบ่กล้าทักหาเราดอกเรางานหลายเรายุ่งเรา
อืม อืม อืม
บ่บ่อยากกวนเราประมาณนี้เวลาผมมาอยู่นะโตเกียวเรียนตรงนั้นตรงนี้คือใกล้ๆบ้านผมเนี่ยเขาจะทักหาผมผมผมบ่กล้ายุ่งกับเราดอกบ่กล้าคุยกับเราดอกสิประมาณนี้
อืม
คือถ้าถ้ามาไกลจริงๆถ้าผมอยู่สิผมก็สิได้ ประมาณนี้อยู่เดี๋ยวแบบมาหา
อืม
สองทุ่มสี่สิบผู้ใหญ่บ้านมาเปิดงาน
มายาม
จ้ะ
แล้วเห็นผู้ชิดครั้งแรก
เงียบจัง
เอาเคยบ่เคยเห็นบ่เคยเห็นเตือนบอก
ก็เคยเห็นกัน
อ๋ออันนี้เป็นโบเนาะเป็นโบ
ตั้งแต่
เราอยู่ในโดนแล้ว นั่นครับ
แกมาพร้อมสิเก็ต
แม่
ติดตาม
เออแมน
และติดตามตลอดเลยครับติดตามบอลตลอด
ใครจำพี่หนิงได้บ้างคอมเมนต์เข้ามาครับใครจำพี่หนิงธินกรได้บ้างคอมเมนต์เข้ามาเลยตอนนี้ถ้าจำได้แสดงเป็น เอฟ ซี เก่าแก่ เอฟซีรุ่นบุก
แมนครับ รุ่นผู้เบิกครับ
เอฟ ซี เก่าอย่ามา เอฟ ซี
รุ่นอันนั้นแม่ไฟบอกไฟบอกไฟบอกพื้นกำลังแมนรุ่นอัดคลิปอันนี้ตำรวจแมนโควิดเนี่ยจะท่านบอลไปอยู่
ว่า ทันละเนาะทันทุกคลิปอ่ะตอนนี้ตำรวจที่เข้ามาให้เรียนมันว่าอันนั้นก็ทัน
เออ เออ
ทันเปิดทันเปิด
ว่าครับเขาหนีมาได้ยังไง กะดีตัว
แม่อันนั้น
กะดีตัวนี่เอออันนั้นอันนั้นล่ะ
พออยู่ไหนผมเหลือผู้เดียว
อันนั้นล่ะอันนั้นล่ะ
เออ
เมื่อเขาหนีจากบทุกคนกับ
เดี๋ยวผมผู้เดียว
เพลงหนิงนั่งขึ้นคุณว่าบอสครับ
แล้วหาบอลจะถึงบ้าน
แดนเซอร์นี้ แดนเซอร์คนของนี้มาเราเด้อสัตว์ที่ตะห้องเปล่าๆพะนะไม่ตายอะไรสะดอกมา
เดี๋ยวผมผู้เดียวก็เลยเอาเลยได้เอาหลานไปอันนี้
สมัยนั้นสมัยแบบ พูดพูดตลกตลกแบบบอลตลกเนาะเพราะว่า ตื่นมากกับนั่งเสือนอน อันนี้กับมานางอยู่โซฟาเขาอย่างวะ
บอดครับบอดครับเข้าไปใส่เบิร์ด
เขาไป เขาไปเบิร์ดแล้วครับว่าทราบแดนเซอร์พะนะแดนเซอร์หนีเบิร์ดโอ้ย ตลกหลายพี่น้อง จำได้จำได้จำได้มา
ขอบคุณนะครับ
วันนี้ให้ขึ้นเวทีนะครับ
วันนี้พี่น้องอยากสนับสนุนผู้ใดประทันซื้อตั๋วซื้อนะครับพี่น้องครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ
รอติดตาม อ่า
สนับสนุนบอสบิ๊กนะครับพี่น้อง เพิ่นมาอยู่ไกลบ้านก็ได้มาหาถ้าไกลมันก็มันกับไม่ค่อยได้ตั้งคนตั้งมีหน้าที่พี่น้องครับ ต่างคนต่างทำหน้าที่ตัวเองนะครับ มูถึงมาหาได้มาอยากให้ลูกน้ำบอล
มามามา
ผมทักหาบอลสองสองมือแล้วแต่บอลคักตอบ ผมก็เกรงใจเนาะบอล
เขาเห็นเจ้าพวนหลักเขาเลยเอ้า เขาเลยกูขอยบนในแชทเขาเลยเอ้ามันมีแชทนี่หว่า เขาไปเห็นโพสต์หรอก็บอกเห็นแชทเลยเพราะว่ามันหลายเห็นบ่มาดิพ่อคอยกดไปในรูปเจ้าในโปรไฟล์เจ้า
เข้าใจผมผมเข้าใจบอลดิ
กดข้อความเพื่อมันเลยเด้งเอ้าพี่หนิงนี่หว่าก็โอ้ต่ำเลย
ผมเลย ทักไปซื้อเพื่อเราเห็นเราก็ดีตอบแบบนี้คือประมาณนี้ ผมเข้าใจทุกอย่างเลยบอลบอล
เขาบอกว่ายังมีรูปถ่ายคู่กับพี่หนิงอยู่เลย เอฟ ซี บอกพี่ตุ๊กตาบอก
ครับครับ
วันนี้อย่าลืมมาให้กำลังใจรับชมนะครับรับชมออนไลน์นะครับผม ตอนพี่หนิงขึ้นวันนี้จะร้องเพลงอะไรเราติดตามไม่บอก
ผมลองลงคนไว้ครับ จำไม่ได้
ลองหลวงพ่อทุกบอก <laughs> หลวงพ่อทุก จำได้ดีเลยจ้า
ขอบคุณครับ
แล้วพี่หนิงก็พาหลานสาวมาร้องเพลง สบายดีที่เราต้องไปเรียนกันไหนเนาะ หลานสาวสบายดีที่เราดูบอ
จะตามเข้าธรรมดา
เออดีละ
ก็ได้ไป
วันนี้ถึงตีสองเลิกตีสอง
ก็ได้ไปก้าวไกลก็ได้จุดนั้นนะบอก แต่นี่ของผม แต่ผมมักบอลที่มัก
นี่แล้วเมื่อกี้ขอกับเอเจนซี่แบบนี้แต่ว่าประสบการณ์เดิมที่เรามีเนาะแล้วก็พัฒนาเรียนรู้แล้วก็ต่อยอดพัฒนา
จริงจริงจริง สำหรับผม
แต่ว่าเมื่อก่อนไม่ใช่ก็ตะกี้ว่าตะกี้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 มันใหญ่แบบบอกกันในการที่ว่าเพื่อต้อง ไปไหนก็เดิม
ปีนั้นบอสอยู่สนามอ่ะ ผมไปบุรีรัมย์เลยวันนี้ ได้ได้ไปงานต่อก็เลยก็ได้ไปหาบอส อยู่สนามใหม่ผู้บ่าย เอ้า น้องเบน
บ้านผม <coughs> ไล่ไล่เปิดกล้องไงเลยบอก
ได้ปะพี่ว่า
ไล่อยู่
เขาละ
แต่ว่า
หมอลำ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 
หืม
หมอลำดูอะไร
หาไปก่อน
หมอลำดูอะไร
มี
หมายว่าจะได้กล้องไงบอกเปิด แต่ละเขาเขาจะไป
บ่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 ได้อะไรเปิดอะไรบรรยากาศซื่อๆเปิดเพลง
โตเกียวมิวสิกเกอร์
เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าทดสอบ กระผมกราบสวัสดีพี่น้องกระผมพี่น้องชาวกระโตพี่น้องสวัสดิ์ไกลเดินเคียงพี่น้องครับขอบคุณสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ทุกๆท่านครับผมครับที่นี่ทีมงานโตเกียวมิวสิกครับผมมาหอดตอนถึงครับผมพี่น้องตะวันครับผมบ้านโตเกียวมิวสิกวันนี้มาบอกความสุขให้กับพี่น้องครับผมตีสาม ตีสองโดยประมาณพี่น้องครับผมบอกข้อมูลความสวัสดีพี่น้องบ้านเอาวันสนุกคอนเสิร์ตลูกทุ่งหมอลำครับผมฝากตอนพี่น้องแน่นอนสำหรับคำคืนนี้ขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจพี่น้องครับ
ร้อยสี่สิบบาท บาทร้อยสี่สิบบาท
หนางาน
หน้างานบ่
วัฒนางานหรอ
ครับผมพี่น้องครับผมหน้างานครับผมครับคืนนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับผมพี่น้องครับขอบคุณทุกแรงเชียร์แรงใจขอบคุณร้านค้าร้านขายสีสันในงานวันนี้ครับผมพี่น้องครับอีกสักครู่หนึ่งครับผมพี่น้องตอนนี้ยังเตรียมความพร้อมสำหรับทีมงานครับผมโตเกียวมิวสิกวันนี้เต็มวงเต็มโชว์แน่นอนครับผมหลากหลายงานโชว์หลากหลายผลงานเพลงครับผมมาบอกข้อมูลความสื่อพี่น้องมาเข้าครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทคุ้มแท้แน่นอนพี่น้องครับผมพี่น้องบ้านไก่เล่นเคียงของเฮาพี่น้องชาวอำเภอคูเมืองพี่น้องชาวบ้านไก่เล่นเคียงครับผมพี่น้องครับเรียนเชิญครับผมด้านหน้าครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทครับผม มาให้กำลังแรงใจทีมงานศิลปินครับผมมากหน้าหลายตาพอดีครับผมพี่น้องมาบอกข้อมูลความสื่อพี่น้องบ้านเฮาอีกสักครู่หนึ่งครับผมเรียนเชิญทางด้านนะครับผมประมาณ สามทุ่มโดยประมาณครับผมเรียนเชิญทางด้านผู้กองผู้ใหญ่บ้านผู้กองผู้ช่วยทางการสอบตครับผมเรียนเชิญเปิดการเปิดงานอย่างเป็นทางการครับคดีให้ทีมงานลูกหลานได้เปิดบ้านทำการแสดงครับ
เนี่ยมันล่ะ
ประมาณนี้
บริรุณอย่าได้รุนยานยานบอกซื้อวงผี
ว่าผีแต่ว่าผีที่อะไรอยู่
ดี แต่เราอยากขลาดไป
บอบอ
วันนี้นะครับก็ ฝนฟ้าก็น่าจะไม่มีแล้วแหละไปหมดแล้วไปหมดแล้วล่ะดวงดาวกับ
เปิดแล้วครับป้าเปิดแล้วครับ ป้าเปิดแล้วแต่ว่า นี่พยากรณ์อากาศเข้ามาฮอดวันที่แปดผมก็บ่รู้แล้วแต่มื้อนี้มันบ่ตกครับ
ก็เขาว่าตัวมือดิเป็นบวกกี่ตุ่มอยู่นี่ตัว
โอ้ตกเบิดมือเลยมื้อนี้ตกเบิดมือเลยผมยังมาบอลเด่นในบ่เดี๋ยวนี้
อืม
โอ้ยแชทหาไอ้วิเชียรชัยเลิศอยู่ใส่มื้อนี้ แชทหาเราอยู่ครับ
คือยังอยู่แถวนี้อยู่ไปเซียนอยู่ไหนเมื่อกี้ คือยังจุดทูบ
แชทหาเราอยู่พ่อกันนะพ่อกันได้แล้วมา
จุดทูบยังจะไปแทนแถวบนนี่ นายแถวนี้หรอ เหมือนนางไปอยู่แถวข้างท่าไม่ใช่หรอ
การพาเบา
ที่ยืนนั่งอยู่ข้างท่าดิตอนแรก
ว่ากินข้าวแล้วมั้งครับ
ผมกินตั้งแต่กลางวันแล้ว บอกเขากินเขาแรงมาเลยตัว ต้นหุ่น
นี่ผมนี่อ้วน อ้วนนี่เลยครับ
เออทีละมันจังทำไมอ้วนอะไรเดี๋ยวมันสิน้ำหนักมันสิ
น้ำหนักลงขาที่บัดเนี่ย
นี่นี่เจ็บขา เดี๋ยวเร่งกดอนุมัติให้นะครับแฟนๆสำหรับคนที่ซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามานะครับ พี่นี่ขับรถเองเหรอ